ครับวันนี้ ผมอยู่กับ ATV ตัวใหม่นะครับของ CFMOTO นะครับเป็นตัว พัน ซีซี เป็นรหัส MV Mud Version นะครับ Mud Version คือสำหรับลุยโคลนนะครับสำหรับลุยโคลนเนี่ยตอนนี้ ก็เป็นที่นิยมในต่างประเทศนะครับก็คือเป็นรุ่นที่หม้อน้ำอยู่ข้างบนแล้วมี snorkel ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ วันนี้เพิ่งประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง
มาดูด้านหน้าครับ ตัว MV นะครับชัดๆเลยคือ Mud Version หม้อน้ำอยู่ข้างบนนะครับตัวหม้อน้ำแล้วก็ท่อหายใจนะครับจะอยู่ ตรงนี้นะครับนี่ท่อหายใจคือท่ออากาศนะครับที่จะที่จะดูดลงไปนะครับก็คือเราสามารถลุยน้ำเนี่ย ได้ได้เต็มคันรถเลย คือถึงถึงแฮนด์อ่ะคืออย่าให้มันถึงตรงเนี้ยพอนะครับได้เลยนะครับแล้วก็ ตัวหม้อน้ำยกปรับได้สองระดับคือย้ายย้ายตำแหน่งหม้อน้ำก็จะตั้งขึ้นนะครับกับนอนลงนะครับมีสองระดับนะครับตัวตัวหม้อน้ำเองก็ มี ตัวโครงสร้างของพลาสติกคลุมทั้งหมดนะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็ มือมือจับได้ไม่ไม่ร้อนนะครับเนี่ยสัมผัสได้หมดเลยครับไม่ร้อนหม้อน้ำอยู่ด้านในแต่แต่มือสามารถสัมผัสได้ครับไม่ร้อนนะครับ อันนี้คือเพิ่งติดเครื่องมาก็ยังไม่ร้อนนะครับส่วนกาดนะครับตรง เหล็กพวกนี้เนี่ยก็คือ ทำดีไซน์มาเพื่อให้รับกับโครงโครงหม้อน้ำทั้งหมดนะครับแล้วก็ยึดกับกันชนหน้า กันชนด้านหน้านะครับ ตัวกันชนด้านหน้าก็เป็น เป็นโครงสร้างที่ประกบนะครับเป็นเหล็กประกบนะครับก็แข็งแรงนะครับแล้วก็มีมีกระดูกอยู่ด้านล่างข้างข้างนอกนี่เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กนะครับเป็นเป็นเมาส์วินเนี่ยแล้วก็มี ผมชอบตรงนี้คือหูร้อยหูร้อยสำหรับร้อยเชือกเวลาเราใช้ ลอกทดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถดึงกลับมาที่ตัวรถได้เลยนะครับหรือเอาไว้จูงจะจูงใครอย่างเงี้ยก็เอาตะขอมาล็อกมาล็อกได้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์มาได้ดีมากนะครับ ด้านในจะไม่มีหม้อน้ำแล้วเพราะหม้อน้ำอยู่ข้างบนนะครับตัวไฟหน้าก็จะเป็น X พัน นะครับเป็นเป็น โปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daylight นะครับ daylight อยู่ ด้านหน้ายาวเลยนะครับเป็น daylight มาดูด้านข้างนะครับที่แปลกตาอีกก็คือ เนี่ยครับ โป่งด้านข้างนะครับ ตัวตัวโป่งเนี่ยจะจะกว้างกว่า ของ High Version อีกประมาณเท่าตัวนะครับเนี่ยหนึ่งฝ่ามือเลย เนี่ยครับมันสามารถคุมยางได้หมดเลยเวลาเราลุยขี้ดินไม่กระเด็นเลยนะครับโป่งตัวนี้ก็ดูแล้วสวย สะดุดตามากนะครับทั้งด้านหลังเลยด้านหลังก็ใหญ่ นะครับ ใหญ่กว่าตัว High Version ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับกว้างเลยนะครับ มาดู ตัวด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีกล่องใส่สัมภาระนะครับด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับตัวเบาะนั่งนะครับวัสดุพรีเมียมเหมือนเดิมครับคือยึดเกาะแล้วก็ ไม่ไม่ลื่นแล้วก็กันค่อนข้างทนแล้วก็ การรอยขีดข่วนแล้วก็น้ำไม่ซึมนะครับทั้งทั้งเบาะหน้าด้านหน้าและด้านหลังนะครับใช้วัสดุเดียวกันมาดูตัวนี้นะครับ ตัวที่พักเท้านะครับตัวที่พักเท้าของ Mud version จะไม่เหมือน High version ตัว Mud version จะมีตัวนี้เสริมขึ้นมานะครับสำหรับเวลาเราลงโคลนแล้วเราจะต้องเหยียบด้านบน เราจะปรับองศาให้เท้าเราวางพอดีเวลาเวลาเราลุยน้ำลึกๆนะครับขาเราอยู่ด้านล่างถูกไหมครับเราก็จะต้องย้ายขาหรือเท้าเราที่วางเท้าขึ้นมาอยู่ด้านบนเพื่อว่าหนีน้ำเพราะน้ำมันจะเริ่มท่วมนะครับเราก็จะต้องหนีมาบนนี้นะครับแล้วก็ทำให้จังหวะการยืนของการขับขี่มันจะง่ายขึ้นนะครับมาดูทางด้านขวามือนะครับก็มีกุญแจนะครับสวิตช์กุญแจจะจะอยู่ที่เดิมนะครับคันเกียร์อยู่ที่เดิมนะครับก็จะมีรหัส อ่าหนึ่งพันแล้วก็ MV นะครับ Mud version นะครับตัวกราฟิกใหม่นะครับลายใหม่ นะแล้วก็สีจะเป็นสี อ่า เทาด้านนะครับ ออกเทาด้านเลยนะครับสวยมากอ่าตรงนี้จะสามารถดึงแล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ได้เลยนะครับสะดวกมากนะครับ มาดูด้านหลังนะครับสะดุดตาอีกแล้วกันชนสวยมากกันชนนี่ทำให้รับกับตัว ไฟท้ายเลยนะครับก็คือวิ่งมาเนี่ยไฟท้ายวิ่งอยู่ข้างบนกันชนสอดอยู่ด้านล่างสวยมากนะครับ ดีไซน์ดีมากครับมาดูช่วงล่างด้านหลังนะครับโช้คอัพเป็น piggyback นะครับ sub tank นะครับปรับสามารถปรับแข็งอ่อนได้นะครับปรับ strut ปรับเกลียวได้นะครับ ตัวคาลิเปอร์เบรกใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัว turning arm นะครับบอกเลยสวย ใช้ เป็นงานเหล็กหล่อนะครับค่อนข้างแข็งแรงเลยเป็นงานเหล็กหล่อนะครับแล้วก็พ่นสีแดงมาสวยมาก
นะครับอุปกรณ์ลากจูงยังเหมือนเดิมนะครับมีปลั๊กไฟ seven way ให้แล้วก็มีตัวหัวบอลลากมาให้
มาดู ช่วงล่างด้านหน้านะครับโช้คอัพเหมือนกันครับ piggyback sub tank ปรับ rebound ได้ปรับแข็งอ่อนได้นะครับ มีกันโคลงให้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ปีกนกนะครับก็ด้านล่างก็จะเป็น แบบหลบเว้าหลบให้นะครับด้านบนก็เป็นเหล็กแข็งดามนะครับมาดู ล้อแม็กและยางนะครับล้อแม็กเนี่ย beadlock นะครับเป็นสไตล์ของ X พันเลยนะครับคือให้ beadlock มานะครับแล้วก็ยางให้มาเป็นสามสิบนิ้วนะครับหน้าเก้าหลังสิบเอ็ดนะครับสามสิบนิ้วเลยนะครับเป็นยางลุยเลยนะครับ ใครๆที่อยากได้ยางใหญ่ก็คือคันนี้ตอบโจทย์เลยครับมาให้เลยครับตัว MV Mud version นะครับก็ไม่ลืม skid plate ให้นะครับจัดแต่งจัด skid plate มาให้เลยนะครับเป็นเป็นพลาสติกเหนียวนะครับหนาหนาประมาณสิบมิล นะครับบอกเลยว่า ดีมากทั้งเบาและแข็งแรงนะครับจัดมาให้ทั้งคันเลยนะครับตั้งแต่หน้าถึงท้ายเลยติดตั้งมาให้จากโรงงานครับ อ่ามาดูด้านบนนะครับ ด้านบนไล่ที่หน้าจอก่อนเลยนะครับ หน้าจอ นะครับ หน้าจอเป็น ที เอฟ ที นะครับ สามารถปรับ เซตได้ที่ด้านซ้ายนะครับเอามาที่ด้านซ้ายสามารถปรับเซตได้หมดเลยนะครับ คือเราอยากได้ อี พี เอส โหมดไหนนะครับ มีความอ่ามีโหมดของการขับขี่นะฮะ มีปรับได้หมดเลยนะครับ หรือเราจะปรับที่ อ่าตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยฮะปรับที่ตรงนี้ก็ได้ เราเราปรับโหมดเรากดเพียง ปุ่มเดียวนะครับ ตัว M นี้นะครับ Work Normal Sport นะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งฟังก์ชันที่ด้านซ้ายนี้ได้เลย สวิตช์ winch ฝังอยู่ในตัว ประกับด้านซ้ายเลยครับ In out นะครับ สวิตช์ winch อยู่บนนี้ ไฟหน้าเปิดปิดนะครับ Start Stop นะครับ มีไฟขอทางให้นะครับ มีแตรแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ด้านนี้ครบเลย แล้วก็ Combine brake ซ้ายมือนะครับ เบรกเดียวสามารถเบรกได้ทั้งคันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเบรกหน้าเบรกหลังเลยนะครับ เบรกเดียวสามารถเบรกได้ทั้งคันคือ combine brake นะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ มาดู handlebar handlebar เป็น flat bar ให้นะครับ flat bar ตัวนี้เสริมมาให้สำหรับ MV เท่านั้น คือเวลาเราลุยโคลนเราอาจจะจำเป็นจะต้องปล่อยมือด้านหนึ่ง เพื่อที่จะมาโหนโหนตัวรถนะครับ เราก็ต้องใช้คันเร่ง เราก็จะต้องใช้มือเนี่ยโหนตัวรถไว้นะครับ ไว้จับนะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นชอบเล่นโคลนนะครับมาดูด้านขวา ด้านขวามือเป็น คันเร่งนะครับ แต่เป็นระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ตอนนี้คือเขาอัปเกรด ตัวตัวสวิตช์มาให้อีก ผมว่าใช้งานได้ดีมากสำหรับเราเราเร่งนะครับ พอเราเร่งปุ๊บเราสามารถเข้า four wheel ได้ได้ง่ายมากนะครับนี่ครับเราแค่ตบขึ้นมาเองครับ แล้วก็ปิดกลับเข้ามา มันง่ายสำหรับการการขับขี่มากนะครับ หรือว่าเราจะใช้ diff lock เราก็กดได้เลย มัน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 ติดมันง่ายสำหรับการกดมากครับ คือการทำงานในช่วงเวลาคับขันเนี่ยเราจำเป็นต้อง ต้องใช้นิ้วเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยเราแทบไม่ต้องมองเลยครับ มันจะมันจะง่ายมากเวลาเราเราปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนคันเร่งเนี่ย เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นเป็นไม่มีสายแล้วมันจะทำให้เบาเวลาเราใช้งาน เราจะลดอาการเมื่อยล้าของของนิ้วได้นะครับ ตัวนี้คันเร่งนี้แจ๋วมากครับ บอกเลยว่าเยี่ยม
ครับเราก็มาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับ ว่ามีอะไรที่แตกต่างจากตัว High Version นะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งนำเข้ามาเป็น ล็อตแรกนะครับ ก็คันแรกมีเจ้าของแล้วนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคันนะครับ ราคาเปิดตัวนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ แพงกว่า High Version แค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ได้ออปชั่นเยอะมากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาดูรายละเอียดมาเห็นตัวจริงแล้วก็ทดลองขับได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ